สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำมาม่าหลากสีกันค่ะ เรามาดูเลยนะคะว่ามีสีอะไรบ้าง อันนี้ค่ะ สีเขียวแก่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองไข่นะคะ อันนี้เป็นสีส้ม แล้วก็สีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามาม่าหลากสีวันนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะมาม่าใส่แต่ละถ้วยนะคะ แล้วก็เอาสีผสมอาหารนะคะ เทลงไปค่ะ เราแกะมาม่าออกใส่ถ้วยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่สีผสมอาหารกันนะคะ แล้วก็เทสีผสมอาหารลงไปเลยค่ะ ต่อไปเทน้ำร้อนเลยค่ะ เทน้ำร้อนลงไป ให้ท่วมมาม่าเลยค่ะ ค่ะ เราก็เทน้ำร้อนลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวรอให้มาม่ามันสุกก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาคนให้เข้ากันนะคะ คนเส้นให้มันเข้ากัน สีสันออกมาสวยมาก มีสีแดง ดูสีแดงค่ะ สีแดงสดมาก แล้วต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักแต่ละสีนะคะ ใส่ลงไปในจานนะคะ สีเขียวค่ะ สีเขียว สีเขียวแบบสดมาก เขียวจริงๆ ต่อไปก็เป็นสีเหลืองไข่ สีเหลืองไข่ ถ้าใครอยากได้สีที่ไม่เข้มเกินไปก็ใส่นิดนึงนะคะ ถ้าอยากได้สีเข้มมากๆก็ใส่ลงไปเยอะๆ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีส้มนะคะ สีส้มใส่ลงไป สีส้ สีสุดท้ายแล้วค่ะ สีสุดท้ายแล้วสีแดงค่ะ สีแดงสดแบบสดมากๆแบบ มันออกแดงเลือดหมูนะลูก สีแดง อันนี้เป็นสีผสมอาหารนะคะ ไม่อันตรายนะคะ น้องๆไปทำทานได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้สีผสมอาหารเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ เดี๋ยวลองปรุงก่อนนะคะ ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ ใส่เครื่องปรุงก่อนค่ะ
อันนี้กินแบบแห้ง
อันนี้เรากินแบบแห้งนะคะ ดู มาม่าหลากสี เดี๋ยวเรามาลองทานกันว่าจะอร่อยแค่ไหน
ใส่ไข่ไหมหรือไม่
นี่ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยก็คงรสชาติของมาม่าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า สีสันมันจะน่าทานมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานมาม่าต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ